นึงนะ มาดูอะไรกันเนี่ย
คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำพูดที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 100 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีท่านผู้ชมคนไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง PJ Excel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะทำการ ไปซื้อบัตรไอ้นี่ก่อนเลยบัตรอะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับบัตร อัปเกรดสีชิงแชมป์นะครับ ก็ไปเจอมาที่เรียบร้อย29 บาท ซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราตัดไปเกมที่ชิงแชมป์กันเลยจะเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มนะครับผมมาอัดไว้เผื่อไว้นะครับผมก็ อย่าเพิ่งครับตอนนี้ผมยังมาอัดคลิปอยู่โอเค พอแล้ว เอาครับท่านผู้ชมเราก็มาอยู่กันในเกมที่3เป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมก็ชนะไป2เกมแล้วนะแบบ 4-0 ติดเลยอ่ะคนโหดเกิน กดเลยลุย อุ้ย ท่านผู้ชมตาผมเป็นอะไรเนี่ยดู ตาผมเหล่ด้วยว่ะ เหล่ท่อ หล่อเท่ ก็โดดเลย ครับท่านผู้ชมเราเข้าเรื่องเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน เกมที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ลืมนะเกมที่3นะครับท่านผู้ชมก็เป็นเกมที่เราจะได้ถ้วยนะครับ ไปชมกันเลยมันจะได้หรือเปล่าไม่ได้ก็หลบอุ้ยเหี้ยเป็นว่ะ เฮ้ยไม่ใช่เล่นๆแล้วนะเนี่ย สวยแล้วไงกู อ้าว ท่านผู้ชมทำไมเราเจอโหดแบบนี้ ทำไมเขาโหดจริงเลยครับท่านผู้ชมผมรับไม่ได้ ทำไม GM ต้องให้ผมเจอคนโหดด้วย พวกเราชาวแก๊งบราซิล จะต้องร่วมมือกัน กำจัดศัตรูฝ่ายเยอรมันให้ได้ ลุย เราไปด้วยกันไหม มากับฉันเรามาด้วยกันเอ้ย อุ้ย จะคิดทำไมวะ ไม่เข้าใจอารมณ์คนโหดสวยสวยสวย หวานก็จิกผมหรอกอุ้ย กี่ตัวจูเนียร์ ชุบได้ไหม ชุบได้ไหมน่ะ เดี๋ยวชุบใจเย็น อุ้ยโทษโทษโทษชุบไม่ได้ ทำไมมันตึงแบบนี้ท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ตรงไหนวะจูเนียร์ โอ้พระเจ้า ศพมึงมีของไหมมีไอวอลไหมจูเนียร์ ฮัลโหล ศพมึงมีไอวอลไหม
มีระเบิดสองลูก
สวย อุ๊ยไม่น่าหิวของ อุ๊ยสัตว์มาตอนไหนวะไอ้เหี้ย อู้ตานี้ปืนมันได้เปรียบเฉยๆสู้ๆเน็ตพยายาม ผมจะไปได้ด้วยงั้นเหรอโอ้พระเจ้า จงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เพื่อที่จะให้ผมได้ช่วย ช่วยผมด้วย2-1ไม่ถือกำลังจะพูด2-1ไม่ถือว่าลุง ทีมเขาทำไมโหดเป็นเอ๊ะเกียนร้านเกมอ่ะ สุดยอดไปเลย
บอกไหมเขาชื่อจูเนียร์
จูเนียร์ ลองสูตรระเบิดดูไหมเผื่อจะได้ ทำไมที่เขาโหดเอ้ย ASMR Zero เนี่ยเหมือนเจอในชีวิตสิ เราจะชนะไหมครับท่านผู้ชม เราจะชนะ 4-3 ให้ดู ระวังระเบิด จ้าไม่อยู่เด้อ เอาแล้วเราจะเข้าวงไงเฮีย มันอยู่ตรงไหน บนบ้านเหรอ ออมเข้าวงจูเนียร์ สู้ๆมึงเปิดดูกูตาม จูเนียร์เช็คให้หน่อยตรงนี้มีไหมกูจะได้วิ่งขึ้นได้ไหม เดี๋ยวเอามัน สู้ เอาบนบ้านนี้ก่อนแป๊บนึงนะ
เก็บบันได
อุ้ยเฮียมันใช้ลิงอ่ะอู้โคตรเจ็บเลยตรงเนี้ย ยามมันโยนระเบิดจะเข้ามาห้องนี้สู้ยามแต่มันเจ็บสุดๆเลย ไอ้เนี้ยดีกว่าสู้ๆเนี้ย มันเจ็บอยู่หน้าเลือดเหลือประมาณ90กว่าสู้ๆ สู้ๆ2-1ไม่ถือว่าลุง พระเจ้าเราจะแพ้ไม่ได้นะ หรือคิดผมล่ะ ผมยังไม่ได้คลิปอย่างนั้นหรือ เป็นไปไม่ได้ สู้ โอ้ย สังคมทำไมผมด่าขนาดนั้นเลยหรือ ตอนนี้เหมือนว่าเราต้องเอาจริงแล้วแหละพี่ยาม เอายังไงดีพี่ยามดันไหม ผมว่ามันดันว่ะ เอาซองผมไปยัดหน้ามัน ไปเดี๋ยวผมตามพี่ยามไป อุ้ย ไม่นะเราเดือดไว้ไม่ได้ สวยสู้สวยสวยสวยทำดีกูสวยสวยสวย เอาระเบิดอันนี้ด้วยเอาไปเอาไประเบิดไปบ้านเอลพี่ยาม สวย สวยบ้านเอลพี่ยาม สู้สู้หวังว่าเราจะโอ้ตรงนี้หมด ชุบก่อนนะชุบก่อนได้ไหม ล้ม ผมบ้านเอลล้ม สู้ๆ3-1ไม่ถือว่าลุม อย่าประมาทเขาพี่ยาม เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ เขาอยู่ตรงไหน ไหนวะไม่เห็นเลย เอ้า อย่าประมาทเขานะ ขอจะเก็บ3ก็ได้ ผมว่าอยู่แถวฝั่งนู้นแหละ อุ้ยจะไหนคู่พี่ยาม สู้ สู้ สวยโดน188อย่าประมาทเขานะนี้ สวยสวย เขาเจาะนี้เขาเจาะ สู้สู้สู้ สวย เกือบแล้ว ไม่สีดีนะไม่40ถ้า40นี่ฮาเลย พรุ่งนี้ค่อยตัดดีไหมวะคลิปตัวนี้จะได้หรือเปล่า เอาทิ้งไม่ทันแล้วเพื่อนเน็ตกูเก็บแล้ววะ กูเก็บนะไม่มีใครเก็บ พี่อาผมอยากขึ้นบ้านเอวอ่ะมันขึ้นยังไงวะ ไม่ขึ้นละ แตก อุ้ยไม่โดน ในห้องน้ำลองระเบิดก็พอ สวยสู้ๆ มันอยู่ตรงไหนอะบอกเพื่อนด้วยเอาตรงนี้ดีกว่า ห้องน้ำเก็บ ห้องน้ำเก็บห้องน้ำเก็บระวังระเบิด มันไปแล้วหรอเดี๋ยวสู้ๆ ใจเย็นๆ ตรงไหนจ๊ะอย่าออกไปออกไปมีตัวครบ ไอ้บอลชุบดิไม่มีโมนะไอ้บอกเร็ว เจ้าเดี๋ยวออกไหมเนี่ย ชุบยามได้ไหมอ่ะไม่ต้องรีบต้องรีบเอาไปเร็ว เตียงเนี่ยสู้ ต้องเก็บปืนให้ยัง ใจเนี่ยสวย เมื่อกี้มันทำผมเราใช่ไหมเกมที่มันคิดว่ามันชนะ ยังเอาปืนอะไรUMP สองพวง เอาปืนไหนสองพวงไหมลอง สองพวงสองพวง เล่นUMP ก็พอแล้วมั้ง หรือไม่พอเล่นUMP นี่แล้วซื้อไม่กินปากไปซื้อไป โคตรจริงจังสุดๆท่านผู้ชม จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ระเบิดสวยลูก บนหลังคายางลงระเบิดเด้อ จริง กูจะได้คลิปไหมเนี่ย อู้เยอะเยอะ ไปหนี อุ้ยเฮีย โอ้ my god โอ้ มันเข้ามาได้นะไอ้นี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยเฮียแพ้ เจอกันท่านผู้ชม เพ